เล่าประวัติหมวกนี้ก่อนคือ ไปวันนั้นไปบุกจับโจรกันเองรำคาญตำรวจนะครับตอนดึกมากๆนะครับเพราะเขาไม่ทำงานจริงๆนะเราก็เลยออกไปกลางคืนกันเองเลยไปกับพี่ก้าพี่ซันก็กลัวๆหน่อยก็ไปเลยนะครับตอนดึกไปดักจับกันเนี่ย 2-3 เดือนที่แล้วแหละที่ว่าเครียดๆแล้วก็ ไปบุกห้องมันได้เป็นกีตาร์ไวโอลินมาหน่อยแล้วก็เจอซองปืนแต่มันก็ไม่ยอมรับตำรวจก็ให้ตำรวจเข้ามาดูต่อแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรต่อปล่อยมันไป
คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าสำหรับใครที่ติดตามเรื่องราวของหนุ่มแน็กชาลีนะคะ เจ้าตัวเนี่ยมักจะเจอกระแสดราม่าผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยอย่างมากมายกันเลยแหละ จากกรณีก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านของแน็กชาลีเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์สด เผยให้ FC แฟนคลับนะคะ ได้เห็นสภาพบ้านที่ย่านโชคชัย 4 ที่ถูกรื้อกระจุยกระจายนะคะ หลังโจรขึ้นบ้าน โดยทรัพย์สินและของสะสมโบราณนะคะ ก็ถูกขโมยไปจนเกลี้ยงค่ะคุณผู้ชมอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหนุ่มแน็กชาลีกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาเผยให้แฟนคลับได้ทราบนะคะ ว่าโจรเนี่ยขึ้นบ้านของเจ้าตัวกันค่ะคุณผู้ชม
หมดแล้วไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ก็คือ สบายใจกว่าปีที่แล้วก็คือรอบนี้หมดจริงๆ <laughs> ปีที่แล้วอะไรนะปีที่แล้วหมดปีนี้นี่ยิ่งกว่าก็วันนี้ดีก็เป็นเดือนที่น่าจดจำอีกเดือนหนึ่งนะครับ รอบนี้หมดเกลี้ยงเลย น่าเสียดายของ ผมเสียดายอะไรนะถ้าเสียดายสุดๆเป็นพวก ไวโอลินอายุแบบ หลายร้อยปีแล้วก็หลายร้อยตัว bye bye ต่อจากนี้เรียกผมนักสะสมไวโอลินไม่ได้แล้ว หายเยอะครับของรอบนี้หายเป็น น่าจะเป็นพันชิ้นอยู่ครับ หายเยอะมากๆไวโอลินผม ไวโอลินเชลโลดับเบิลเบสตัวเป็นร้อยปี ไปหมดเลย
และล่าสุดนะคะทางด้านของหนุ่มแน็กชาลีค่ะคุณผู้ชมขาก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งโดยก็ได้มีการเผยนี่แหละคุณผู้ชมว่า 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ ไปบุกจับโจรกันเองรำคาญตำรวจมากเขาไม่ทำงานกันนะคะ ก็เลยไปดักจับกันเองนะคะ ได้หมวกกันน็อกคืน ได้กีตาร์ไวโอลีนนะคะ แต่มันไม่ยอมรับเราก็ให้ตำรวจมาดูแลต่อนะคะอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหนุ่มแน็กชาลีล่าสุดนี้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เล่าประวัติหมวกนี้ก่อนคือ ไปวันนั้นไปบุกจับโจรกันเองรำคาญตำรวจนะครับตอนดึกมากๆนะครับเพราะเขาไม่ทำงานจริงๆนะเราก็เลยออกไปกลางคืนกันเองเลยไปกับพี่ก้าพี่ซันก็กลัวๆหน่อยก็ไปเลยนะครับตอนดึกไปดักจับกันเนี่ย 2-3 เดือนที่แล้วแหละที่ว่าเครียดๆแล้วก็ ไปบุกห้องมันได้เป็น กีตาร์ไวโอลินมาหน่อยแล้วก็ เจอซอง แต่มันก็ไม่ยอมรับตำรวจก็ให้ตำรวจเข้ามาดูต่อแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรต่อปล่อยมันไปนะมันเป็นคนเอาปืนไปแหละก็เลยได้หมวกกันน็อกมาอันนี้ หัวมันเหม็นมากนะครับผมต้องเอาน้ำยามาล้างหลายทีแล้วก็เลยติดสติกเกอร์ของน้องชายเย็น กวนดีขี่ไปไหนมีแต่คนมองนะครับ ก็คงนึกว่าเป็นแบบว่าอะไรนะ <laughs> อะไรวะ หล่อว่ะไม่ได้เด็กๆมันหน้าตาดีมากนะครับยุคนี้เราต้องรีบดูแลตัวเอง